ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เราสิมาลาบปลาดุกครับผม ปลาดุกย่างแล้วแล้ว ก็สิมาแกะ ทางก็เป็นสปาเกตตีครับผม เดี๋ยวมาเฮ็ดสปาเกตตี แต่ว่าเครื่องมันก็ซื้อมาแล้วครับนี่ เป็นผงสปาเกตตี แล้วก็หมู จะมาเพิ่มหมูใส่ครับ แล้วก็มะเขือเทศครับผม สำยาเราใส่แล้ว เดี๋ยวสิเอาหมูลงให้มันหอมๆ เป็นเนื้อละลาย เราใส่หมูเลย เครื่องเราใส่ทีหลังพวกนี้ ไฟซอยเร่งไฟแฮง ข้าวเหนียวกำลังนึ่ง โอ้ เหนียวแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาใส่ซอสมะเขือเทศ น้ำออกจากหมูแล้ว ตามด้วยซอสมะเขือเทศเลย ตามด้วยผงครับผม ผงสปาเกตตี้ ขั้นตอนเราไฟลงอีกก็ได้จักหน่อย เพราะว่าหมูเรามันน้ำออกแล้ว มักเข้ม มักบ่เข้ม เราเพิ่มน้ำใส่อีกได้จักหน่อยครับ ใส่เบิดเสร็จนี่แหละ บอกถึงเฮ็ดซอสเราก็เฮ็ดได้ครับ เฮ็ดบ่ได้ยากแฮงเท่าใดนะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็พวกอันนี้ครับ นี่ ใบอันนี้ครับ พริกไทย กระเทียม นี่สิมากดน้ำร้อนใส่อีก งั้นอันนี้จักหน่อย ยังมีน้ำนะ รออย่างเดียวบัด ค่อยสิมาซิมเบิ่งแล้วปรุงเกลือใส่หน่อยหนึ่ง ใส่สองห่อเลย เพราะเส้นหลาย ใส่เบาๆ เดี๋ยวสิมาแกะไอ้นี่ปลาดุก หลังจากเราแกะก้างออกแล้ว นี่เดี๋ยวสิมาสับจักหน่อย นะครับ มาคั่วใส่ตะไคร้แล้วก็น้ำปลาแดกครับ เดี๋ยวสิเอาไปพักให้มันเย็นแล้วก็สิมาปรุง นี่สปาเกตตีเฮา สีสันครับ แซ่บคือเก่า นะ ใส่พริกเลย รสชาติจะจัดแหน่จักหน่อย ข้าวคั่ว ผงนัว ผงซ้อน มะนาว ใส่เปียกจักหน่อยหนึ่ง
รบกวนวิดีโอ
น้ำปลาจักหน่อย
น้ำปลาร้า
ใส่แล้ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง หัวข่าอยู่พี่ ขาดบ่ได้คือหัวข่า
ตำเลย
เขาว่าบ่ เขาบอก เขาบอก
ตำเด้นี่ แล้วเด้นี่
เออ ก็ตำโลด นั่งเฮ็ดมันเบียดก็ตำเป็นหยัง ให้ตำแซ่บคือเก่าล่ะ
ใส่ผักเลย ผักครบนี่ หอมเปรย์ก็มี
แอนว่ะ
เอา
ตามันบ่ได้
ไอ้เห็นบอกว่าตำเลยได้แน่นก็แล้วล่ะมันว่า
หอมครับพี่น้อง ทั้งข้าวคั่วทั้งผัก
เดี๋ยวจะว่าปลาสอนพอดีบ่
ฮะ
ปลาสอนพอดีบ่
ครับ
มะเขือเทศ ชูรสไปแล้วช้อนเล็ก
ครับ ครับ พอครับ แซ่บแล้ว หน้าตาลาบปลาดุกเด้อพี่น้อง
เพิ่นได้เฮ็ดงานอยู่
ปลาดุกตัวใหญ่
แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
ๆ พร้อมเสิร์ฟครับ นะครับ
โอ้ย
นี่ลาบปลาดุกหน้าตาครับ ตำบักหุ่ง บักหุ่งบ้านเฮาเด้อ
ผักสิรอเพียง
ผักครับผม ข้าวเหนียวฮ้อน สปาเกตตี้
หอดด้านเป็น 50 แล้ว
ทอดปลาแซลมอนครับ
กำลังแก่
ส้มปลา ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเองดอก
เอา
เฮ็ดมื้อนั้นเมิดด้นแล้วนะครับ แซ่บๆ แน่นพี่น้อง
ด้านไปหนาแห้งถือหลายไปหนา
นะครับผมพี่น้องเอ้ย ลวกผักกระเดาครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แล้วก้อยปลาดุก
เอาสปาเกตตี้
สปาเกตตี้นะครับ
โอ้ย อร่อย แซ่บแซ่บ
นะ แซ่บ
เอา
อร่อยมากเลย
จะมาให้
มัน
กินลาบปลาไป
แต่ทำไมต้องมีอันนี้
ป้าปีดลืมซื้อเห็ด ใส่เห็ดหอมด้วย
เอาน้ำมา
เนี่ยเลยฝากข้างผลในปิดนะ
ปิดนี้เลยบ่
ปิดนี้เลย นี่คือสิบ่เลย
เอามาเนี่ย
ลาบปลาย่างดีเลยคนเดียว
สอนให้มาแน่ก็ตอมแน่
เอาเม็ดมาให้เหรอ
เออ กินแต่ของเขา
ไม่ มันยาว
สปาเกตตี้ลาบปลาดุกผักกระเดา
สอนบอกเขาใส่กินเขา เออ
แล้วสอนหน่อยว่าป้าหน่อยจะสิโซนอิ่ม
ครับ ป้านหยังพี่น้อง เนี่ยป้านเขามาเบิ่ง
ตัวเนี่ยก็คือว่าอะไร ตัวเล่าเป็นกันนะ กินก็ละ
นะครับพี่น้อง
โอ้ย ผมอ่ะ เอาขึ้นเนี่ย หนังเขาไม่ปาก
ใส่ซอสเนี่ยกับลูกโดดครับ
ซอสปลาแดก ซอสปลาแดก
ที่ทำมันเนี่ยคือบ้านมันเนี่ย
แซ่บบ่แซ่บ
เอาเลย
อีหลีเอาเด็ดตัว
เจ็บว่าเอ็นสีสาดอกกิโลน
มันบ่ได้ว่าให้อยู่สาว่ามันแซ่บอยากให้กินนำบ่ว่า
อืม
อืม
แบบบอก
บ่แซ่บบ่แซ่บพี่หนูบ่ปากแล้ว
เราก็กินอยู่โรงเรียนวันนี้
บ่
อืม
มา
อ๋อกิน
ที่โน่นกำหนดมัน
มันเป็นแบบนี้แล้วก็
ป้าปีว่าจะไม่ทำแล้วแม่หมาบอกว่าเจโน่กินแล้ว
แต่มันไม่มีเส้น
เราไม่ได้กินไป
เอายังไม่ได้กินเหรอน้ำหมาก็เด็กกิน ไม่ได้อาหารเดียวกันเพราะว่าไปจากบ้านที่เขาได้
อืม
ที่เรากินอะไรวันนี้สั่น
หมู
อืมก็เลย
เขาไปเฮ็ดอาหารอยู่หันบ่
อืม
ส่งโรงเรียนหน่อยนำส่งบ่ทุกโรงเรียน
เดี๋ยวว่า
อืมอร่อยปะ
ผักกระเดาขมบ่
อ๋อก็คือนะ
ไม่เหลือคงเหรอ
มาบ้างมา
ถามมาเถอะ
ก็จะบ่ขมมันบ้านแล้ว
บ่ขม
โอ้โห
อร่อย
ดอกซากุระ
มันโดนจนมันเป็นสีขาว
ดอกซากุระอีสาน
แบบนัวเนาะแล้วก็เดาสด
เลือกปลาดุกกันนะ
ๆโดดใส่ไป
จำได้ป่ะ จำได้เลย
จ้างมาจ้างไปอ่ะ
ว่าเป็นโควิดอ่ะ
เป็น
ไม่เป็น
ทำไมป้าติ๋มไม่ไปเซิร์ฟฟอร์ด
อืมไม่ไป
เกือบมันเลี่ยสีเหลืองเห็นว่ามันปลาแดก โอ้ยติดมันก็ติดลายแต่
ก็ไปเอาเงินไปฝากให้พี่น้องครึ่งถุงเลย
ก็เลยอะไร คนธนาคารกับเปล่าไรคนออก
ได้ล้านหนึ่งเลยหรอก
ทำไม
เธอเป็นนี่แหละฉันจะนับเองแล้ววะ
เขาเสียคนใหม่เขามา
ก็เปิดประตูไล่เลย เขาต้องจองเวลาเข้าไป
แม่น
เจ้าของบ่ได้จ้อง
อื
มันเลยอีโนอีเนเข้าไป
ม
วายุไปยืนหนังโดนเขาคือบ่เปิดเขาคือบ่เปิดประตู
เจโน่ได้เยอะอยู่หรอกเพราะว่าเงินเดือนป้าปีก็เยอะนะ
ก็ลองทำต่อเวลาเข้าไป แล้วก็ให้เขาเธอละคน ใครเดี๋ยวมันยังมาเปิดให้
รถมัน
เขาอย่างว่าเขาบ่ฮู้บ่เนาะเขามาเปิดบอก เปิดบอกเข้าไป
แล้วก็ว่าเขาบ่หู
ย่างไปแล้วก็มุง
แล้วเขากับข้าไปอยู่หมองสวยพี่เอ็มเลย
ก่อนเนาะ
ขึ้นแซงไว้หน่อย
ว่างมือกลางป่าเลย เอาโต๊ะเสือมานั่งผมเลย มันชี้นอก
ง่ายเนี่ย
ตัวอยู่ในห้อง
ข้างหลังมันเจ็บคอ กินลายเหลืองบอก
นี่บอก
ห้อยออกเร็วแท้ เลือกก็ได้ โอ้
เก้าอี้ดนตรีมันเนี่ย
สปาเกตตี
กินแล้วพอแล้ว
จีโน่เก้าอี้ดนตรีเห็นไหมมันเลื่อนให้คนออกไปแล้วก็เลื่อนเข้ามาได้
ไปเอาถุงเหนืออยู่ทางนั้นลืม ถุงเหนืออยู่ข้างนอกเขาใส่ถุงไว้ เป็นไง ถ้าออม ไปถาเพิ่นเพิ่นไปตลาดอยู่บ่มีไปอยู่เฮือน
อืมโทษทางมัน เจ้าที่ให้มันเลยเมากันแล้วตัว
บ่ฮู้ว่า กลับมาก็สิ หอดป่ะ
ส้มตำ ส้มตำสปาเกตตี
มือร่องไก่บริขาไก่เนาะ
หาเลิกจับไป
นี่ว่าหนักว่าบริขามาเอง หัวมันเราก็จับกัน
ไม่ถูกจะจับไป
ต้องเป็นยังไง เฮ็ดกันมันว่าแต่ว่า
คำใหญ่ๆเนาะ เนาะไปหมดตัวกัน
กินจะได้มีแรงไปตีบ้านคนอื่น
เราจะปีกไปแล้ว
ก็ตีได้700
เมื่อปีได้เหมือนที่โนเมื่อวาน เมื่อวานต้องได้500ก็จะได้1,000นานมาก
กินหน่อย
เป็นอะไรผม
กินหน่อยอยากได้100แล้วก็เล่น
คือ
เป็นมัน
เอาจะสวม
เล่นคูณร้อยแล้วก็เล่นคูณ10
คือเมื่อค่ะ
เป็นอะไรครับ
แซ่บเลย
บอกว่าสมยังนะ
สมปาก เลยแซ่บอยู่ กินบอก
ไม่หาได้มา ได้เลย
กินน้องแข็งไหม
วันนี้ให้ป้าละกินข้างนอก
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็
จะไปนอนห้องปะ
ถ้าไม่กวน เสียงดัง
เอาเจะของกับไปนอนกับป้าปีคือเก่าติล่ะ
สูร้อนไม่ใช่เหรอ
ทุกวันยังไม่นอนห้องเลย
แล้วแต่โน่เลย
ว่าจีนอนร้อน
เงือดไหล
เฮ้ยอิวเหงื่อจีนอดแต่
ตั้งแต่ต้นเลยต้นเย็นขึ้นแล้วก็
รู้ว่า
คือเสือนั่นแม่หอนแน่ ตอนจิโน่ไปมันเย็นมากเลยเดี๋ยวจิโน่ไม่รอให้
ทุกวันไม่เคยเห็นมานอนห้อง
อากาศเข้าเนาะ
ก็ไปนอนกับมาม่าไม่งั้นก็ไปนอนกับย่าให้บอกจะไปนอนกับย่า
ไปกับไปบอกไปสั่นละลึกมันก็หวยงายหวยหลังอยู่ล่ะ
วันนี้ย่าให้ป้าปีเอาเงินเหรียญไปฝากให้ได้เท่าไหร่ของย่า
เท่าไหร่นี้ก่อน
ย่าเยอะแล้วของย่าเยอะแล้ว
เขาบ่ได้มาไปเบิ่งเขาให้ออกมาก่อน
เท่าไหร่นี้
เอาเหรอ
เขา
ก็ให้พันตัดเวลาเขา
เราบ่ได้จองเวลาไว้
แม่มันเออ เอาแต่อันนี้ไปแบ่งเงินไปแบ่งซื้อ
เงินกุ้ง
แม่นเนาะ
เงินเหรียญเจ้าของทั้งเหรียญทั้งใบอยู่หั่น
ไม่ไงอันนี้นั่นแหละ
ใบละ5-6 พันได้ใบ
กุ้งเหรอ
ก็ยังหัวอยู่ว่าเพิ่นสิอันลูกเธอแล้วก็ยังหวาน
แล้วบอกกุ้ง
มันไงนี่เราเห็นให้ตลอด
แล้วบอกกุ้งเหรอเจ็บนะ
มันไงอีหยัง
ว่าก็บอกเหรียญไปสั่นละ
แล้วก็เอาตุ๊กตาให้พร้อมก็เขามันเบิดเวลาแล้วเนาะมันบ่มีเวลาแหม
ทีหลังหูโทรไปก่อน บ่สั่นก็ไป
เพราะเขาเห็นจองคิวเขาเนาะ
หัวหากล้องเนาะอาหารไม่ใส่
เออจองคิวเขาแล้ว
ก็ใครจะไป
กล้อง
ก็ตามคิวพร้อมได
รู้
ตามเวลาพร้อม
อืม
ก็ตามเวลาเฮาเนาะ
ก็เรื่องประกาศหมู่วันจันทร์ห้าหมู่
ประกาศหมู่บ้านนี่
อืม
เอาโคโรนาไวรัสมา200แล้ว
เหรอ
ห้ามไปไหนมาไหนไม่จำเป็นห้ามไปบ้านคนอื่น
บอกไป
เดี๋ยว เอลิซไปเอาบ้านใหม่ไป
มา 200 แล้วบ่
เขาบ่ให้เขาในเมืองแล้ว
พี่น้อง
ในเมืองก็บ่ให้ออกมา
อืม
เดี๋ยวฮ่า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 ไม่ต้องไปขายของ
เราอยากให้ขายอยู่นอกเมี่ยง
เขาประกาศปิดแล้วในเมือง
ฮ่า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 
เขาไม่ว่าแค่ว่าไม่จำเป็น
นั่นสูดีใจเหรอจิโน่
ไม่
ไม่จำเป็นห้ามไปบ้านคนอื่น
เลยสวิตช์ขึ้นสีแดง
ซื้อกับข้าวก็
นี่ก็
ก็ยังว่าจั่งซี้อันนี้ยังว่าจักหน่อยนี่
ไปซื้อคนละคนครัวละคน
ก็ยังเว้าอยู่ก็ยังบ่เชื่ออยู่
อยากให้โลกเกี่ยวหน้ามัน
ก็บ่ได้ถึงขั้นว่าบ่ให้เขาให้ออกไปได้อยู่
จักแล้วจักหน่อยก็สิบ่ให้เข้านั่นล่ะ
แล้วก็ให้เราคน
มันก็บ่เป็นเขาตัวล่ะ
ห้ามบอกห้ามเข้า
อืม
มันติดหลายปานนี้ เออเสี่ยงเขาเนาะ เบิ่งชุดอันนี้ไม่ไงเลยเฮ็ดงานนะว่ามันมนุษย์ต่างดาว ทุ่มนั่นเบิด
อืม
ตอนเขาทำงานที่โรงพยาบาล
แล้วก็
ในเมือง
นะ
มาคุ้มจังได
เป็นยาว
เหมือนมนุษย์ต่างดาว
คุ้มเนี่ย
ครับแซ่บๆนะครับ
มาภูมิต้านทาน
เดี๋ยวกินให้หมดก่อน